สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาเมษและชาวราศีเมษคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะใครจะดูตามลัคนาก็ได้ดูตามราศีก็ได้การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงขอให้เพื่อนๆรับชมเพื่อบันเทิงเท่านั้นหรือฟังเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเรามาเริ่มที่การงานของชาวลัคนาเมษราศีเมษก่อนขอเริ่มที่คนว่างงานก่อนค่ะเดือนพฤศจิกายนคนว่างงานมีโอกาสจะได้งานทำไหมคะ ไพ่ Temperance ไพ่หนึ่งไพ่ The Magician นับว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคุณอาจจะได้เดินทางไกลมีโอกาสได้งานทำสูงมากค่ะแต่ว่าอาจจะอยู่ไกลบ้านสักหน่อยนึงนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปหางานทำนะคะโอกาสได้งานทำมีมากกว่า 50% เลยหรือบางคนมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางต่างประเทศได้ด้วยได้เริ่มงานใหม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรืออาจจะได้กลับไปทำงานในแบบเดิมๆที่ตัวเองเคยทำมาและในบางคนได้งานแล้วจะรู้สึกลังเลใจอยากจะเปลี่ยนอยากจะไม่เอาก็มีนะคะบางท่านจะได้งานทำที่เกี่ยวข้องกับเป็นการลงทุนในระยะยาวเป็นการร่วมหุ้นอะไรอย่างนั้นก็ได้งานค้าขายงานประชาสัมพันธ์งาน present เป็นเซลล์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็งานขายสินค้าเกี่ยวกับประเภทเครื่องดื่มนะงานแสดงงานโชว์โชว์ตัวอีเวนต์นอกสถานที่ค้าขายสินค้าเกี่ยวกับอาหารของกินแล้วก็สินค้าเกี่ยวกับทางการเกษตรบางท่านอาจจะมีการลงทุนเล็กๆเกี่ยวกับธุรกิจด้านการสื่อสารการสื่อสารมวลชนธุรกิจสื่อมีเดียบันเทิงออกช่องต่างๆแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ทางด้านการสื่อสารหรือเทคโนโลยีต่างๆทีนี้มาดูคนที่ทำอาชีพอิสระจะเป็นไงบ้างชาวลัคนาเมษราศีเมษได้ไพ่ดีมากเลย อาชีพอิสระโอ้โหรับทรัพย์ก้อนโตเลยค่ะถ้าเป็นแบบนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องกอบโกยได้ก็กอบโกยนะคะสำหรับสายอาชีพอิสระนะปัญหาจุกๆจิกๆเป็นปกติค่ะคุณจัดการได้อยู่แล้วแล้วหลังจากที่จัดการปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยมันคือรายรับที่มหาศาลมากดูสิได้ทั้งเพื่อนร่วมงานได้ทั้งลูกน้องใหม่หรืออาจจะได้เจ้านายใหม่ก็ได้บางคนได้บรรยากาศในการทำงานใหม่ๆมันดีขึ้นทุกอย่างมันโอเคมันมีความสุขแล้วมันก็รับทรัพย์ก้อนโตใครที่ลงทุนอะไรเอาไว้คุณจะได้ผลกำไรกลับมาใครที่ค้าขายก็จะขายดิบขายดีแล้วล่ะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะใครเป็นนักแสดงสายวงการสายบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเริ่มมีงานจ้างติดต่อเข้ามาแล้วนะคะคนขายแรงงานลูกจ้างรายวันอะไรอย่างเงี้ยรับจ้างทั่วๆไปอย่างเงี้ยก็ยังมีเงินเข้ามาเลยเดี๋ยวมีนายจ้างจ้างงานนะคะมีเพื่อนร่วมงานเข้ามาได้ไปทำงานกันละเกษตรกรด้วยนะคะชาวไร่ชาวนาชาวสวนรวมหมดเลยในสายอาชีพอิสระคุณจะได้รับเงินช่วยเหลือบางอย่างนะต่อไปคนที่ทำอาชีพข้าราชการแล้วก็มนุษย์เงินเดือนชาวลัคนาเมษและราศีเมษค่ะช่วงพฤศจิกายน ก็ยังมีเงินอีกอ่ะคนสายอาชีพข้าราชการโอ้โหอิ่มหนำสำราญสุขสบายมีความสุขอิ่มหมีพีมันมีกินมีใช้มีเงินเก็บมีเงินออมมีเงินใช้ ดูไม่ลำบากเลยนะสำหรับสายข้าราชการลัคนาเมษราศีเมษบางช่วงบางคนนะคะ เป็นช่วงที่คุณการงานของคุณเสร็จสิ้นแล้ว ถึงจุดสูงสุดถึงจุดที่มันสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว เป็นช่วงที่คุณจะได้มานั่งนั่งนอนนอนนั่งกินนอนกินอยู่ที่บ้าน <laughs> ไม่ต้องไปทำงานหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่แบบนอนกอดเงินอยู่ที่บ้านชิวๆไป อิจฉาชาวเมษจังเลยดูสิ ไพ่ดีมากเลย บางคนจะได้กลับไปอยู่กับลูกกับหลานนะคะ อยู่กับบ้านกับเรือน หรือได้กลับไปเยี่ยมบ้านตัวเอง ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดใครที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะได้กลับบ้านไปเยี่ยมคุณแม่ ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอะไรอย่างนี้ คุณจะมีเจ้านายที่ดูใจดี แล้วก็มีคนเมตตา มีคนเอ็นดูคุณ หรือจะมีลูกน้องที่เขารัก เขาชื่นชม เขาศรัทธาในตัวคุณอย่างเงี้ยค่ะการทำงานสายข้าราชการชาวเมษโดยเฉพาะเมษที่ทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจคนในเครื่องแบบ สายงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ การทูต คนขับรถของโรงพยาบาล คนขับรถของมูลนิธิข้าราชการมนุษย์เงินเดือน คนที่มีเงินเดือนประจำอ่ะมันไม่ได้โดดเด่นการเงินที่จะมาเป็นก้อนบูมอะไรขนาดนั้น เรามีกินมีใช้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วมันอยู่แบบสุขสบายอะค่ะ แต่ว่าสายอิสระเนี่ยพ่อค้าแม่ขายทำธุรกิจส่วนตัวหรือคนรับจ้างอะไรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้เงินก้อน คุณจะได้กำไร คุณจะรับทรัพย์ คุณจะได้เงินช่วยเหลือ คุณจะได้เงินประกัน ได้เงินอะไรก็ตาม ไม่รู้ว่าจะได้เงินอะไรบ้าง หรือไปกู้ยืมก็อาจจะได้เงินมาอะไรอย่างนี้ก็ได้ งานของคุณมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินมาตอบแทนคุณ มันมีเกณฑ์รับทรัพย์ค่อนข้างสูงมากๆ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องเงินบ้าง อันนี้ยังเป็นเรื่องงานอยู่นะ แต่ว่ามันพ่วงการเงินเข้ามาด้วย คราวนี้ขอดูแบบเงินเลยทีเนี้ย เงินตรงๆเลย การเงินของชาวลัคนาเมษราศีเมษนะคะ เนี่ยเห็นไหมมีกินมีใช้ มีเก็บหอมรอมริบ แต่อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าจะเป็นคนที่เก็บเงินอยู่หรือเปล่า แต่มีเงินเข้ามานะคะ มีรายจ่ายเข้ามาอยู่นะ ต่อให้มีเงินเข้ามามากแค่ไหน รายจ่ายก็จะตามมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่าย ระมัดระวังขโมยขโจรทำเงินหล่นหาย ระมัดระวังมิจฉาชีพ แล้วก็ระวังคนที่จะเข้ามาหลอกลวง เข้ามาเกลี้ยกล่อม เข้ามาทำให้คุณตายใจในการที่จะไปลงทุนอะไรใดๆ ขอให้ดูดีๆ เรื่องการเงินยังคงมีเรื่องกลุ้มใจอยู่ในบางท่านนะคะ บางคนอาจจะมีภาวะเหมือนจะหลบเจ้าหนี้ ได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานเนี่ยก็จริง แต่ว่าการเงินก็ยังมีความผันผวน แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ มันก็มีรายจ่ายเข้ามาแบบเราไม่คาดคิด รายจ่ายมันจุกจิกจังเลย ทำไมมันหลายทางจังเลย หรือบางทีอาจจะหมดไปกับเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะ จ่ายไปกับอะไรบ้าง โอ้โห บิลค่าใช้จ่ายเรียงมาเป็นตับเลยนะคะ รายจ่ายเยอะจริงๆ ได้มาแต่ก็จ่ายไปค่ะ มันมีเหตุต้องจ่ายออกไปนะคะ จ่ายเยอะด้วยอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายของเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ควบคุมการใช้จ่าย การหมุนเวียนเงินใช้จ่ายให้ดีๆ โอเค มาที่เรื่องของความรักบ้าง ขอเริ่มที่คนโสดก่อนค่ะ ความรักชาวเมษคนโสด ว้าว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับชาวต่างชาตินะคะ 1 2 คือโสดอยู่ในโลกของตัวเอง <laughs> โสดแบบว่ามีความสุขอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง ได้ไพ่ไปอีกแล้ว ไพ่หวงแหนความโสดนะบางคนอะไพ่สี่เหรียญออกมาทั้งสองสำรับเลยนะคะ หวงความโสดไม่อยากมีแฟน อยากมีแฟนอะแต่ไม่อยากสละโสด ห้าไม้เท้าวุ่นวาย วุ่นวายหัวใจตัวเองเหรอ หรือว่าจะมีคนเข้ามาวุ่นวาย โอเค ผู้อ่านมองว่าเพื่อนๆน่ะยังไม่อยากมีใครตอนนี้หรอก เพื่อนๆห่วงความโสดของตัวเอง ห่วงความสุขสบาย ความอะไรล่ะ คือถ้ามีแฟนแล้วมันยุ่งเหยิงอ่ะ อยู่ตัวคนเดียวมีความสุขกว่า อยู่กับตัวเอง อยู่กับเงินดีกว่า อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมันโอเค มันปลอดภัยสุดแล้ว ไม่อยากที่จะหาเหาใส่หัวทำนองนี้สำหรับคนโสดนะคะ ออกแนวห่วงความโสด ห่วงอิสระ ขอแค่ให้มีเงินกินเงินใช้ ขอให้มีเงินเข้ามาให้ในได้แต่ละวันฉันโอเค แฟนไม่มีไม่เป็นไรทำนองนั้นทีนี้มาดูคนที่มีคู่บ้างนะคะ คนที่มีคู่ไม่เกี่ยวกับรักสามเศร้านะ หมายถึงรักคู่ทั่วๆไป ลัคนาเมษราศีเมษค่ะ 3 เหรียญ บางคู่จะมีการร่วมลงทุนอะไรด้วยกันนะคะ อาจจะแต่งกันแล้วหรือยังไม่แต่งก็ได้นะคะ คนมีคู่ ไพ่ใบนี้มาอีกแล้วอะหรือเปล่า นี่ได้ออกมาทั้งสองสำรับเลย บางคู่อาจจะมีเหตุให้ได้ไกลกันหรือได้แยกกันอยู่ หรือจะได้เดินทางไกลไปพร้อมกันก็ได้ ไปเจรจาเรื่องธุรกิจต่างถิ่นต่างแดนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์อะโอเคแหละ มันก็มีห่างๆเหินๆกันบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องปกติ ห่างเหินด้วยภารกิจด้วยหน้าที่ ด้วยการไปทำมาหาเงินอย่างนั้นมากกว่า แต่มันไม่ได้ห่างเพราะว่าทะเลาะกันหรือไม่ได้ห่างเพราะว่าไม่เข้าใจกันเห็นไหม ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้ว ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าหมานนะ หมานคือหมายถึงว่าแบบหากินขึ้นน่ะ <laughs> หยิบจับอะไรแบบเป็นเงินเป็นทองอย่างเงี้ยนะคะ คนมีคู่เนี่ยมีโชคมากเลย คุณจะพากันรับทรัพย์ร่ำรวยเลยกับแฟนของคุณน่ะ น่าจะมีการลงทุนที่จะทำธุรกิจอะไรร่วมกัน คนมีคู่นะคะ อันนี้เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารนะ เจอดาบอย่าเพิ่งตกใจนะคะ บางคู่อาจจะได้ไกลกัน เป็นการไกลกันเพื่อไปหาเงินอะแต่ถ้าไม่ได้ไกลกันไปไหน ยังอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ในแบบความหวานแหววอะมันไม่มี แต่มันเป็นการเจรจากันเฉพาะยามที่จำเป็น คุยกันเฉพาะเรื่องที่เป็นการเป็นงาน มันก็จะมีบ้างบางคู่ที่อาจจะแบบแกว่งไปแกว่งมาบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ยังไงคุณก็มั่นคงต่อกันอยู่แล้ว บางทีมันจะเป็นเพียงแค่การสื่อสารที่ขาดช่วง ถ้าอยู่ไกลกันจะติดต่อสื่อสารกันยากนิดนึง คนที่ไกลกันแต่ว่าความสัมพันธ์โอเคนะ ผู้อ่านมองว่าโอเคมากๆ นี่คือความรักของชาวลัคนาเมษและชาวราศีเมษ เดี๋ยวคลิปรักสามเศร้าจะมีแยกให้อีกต่างหากนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมจากไพ่ อีกสักหน่อยหนึ่งชีวิตภาพรวมค่ะทั้งหมดทั้งมวลในเดือนพฤศจิกายน 2564 ของชาวลัคนาเมษราศีเมษพลังงานโดดเด่นในด้านใดคะ เหมือนเมื่อกี้ได้ไหมอะเดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนจะได้มาอีกใบหนึ่งอะ นั่นไงไพ่ทำไมมันซ้ำมา3ใบแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางต่างประเทศเดินทางไกลแล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจมูลนิธิการทูตการต่างประเทศ เกี่ยวกับยวดยานพาหนะซ่อมรถซ่อมราอู่ซ่อมรถอะไรพวกนี้ฟื้นฟูนะคะฟื้นตัวค่อนข้างไปได้ดีเลยกล้องสั่นนิดนึงคุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยในการสู้ชีวิตอยู่บ้างในช่วงพฤศจิกายนแต่ว่าการสู้เนี้ยคุณจะได้มาซึ่งชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จนะระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยบางทีมันขึ้นขึ้นลงลงคุณมีไพ่ Temperance ออกมามันทั้งสองใบเลยอะทำจิตใจและร่างกายให้สมดุลนะคะใครที่รู้สึกเครียดรู้สึกตัวเองไม่ค่อยสบายกายสบายใจอย่างเงี้ยต้องหาเวลาพักผ่อนต้องสร้างสมดุลให้กับตัวเองแล้วก็ต้องสร้างสมดุลให้กับสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเรื่องการกินอาหารธาตุร้อนธาตุเย็นอะไรพวกนี้ค่ะให้มันสมดุลกันมีโอกาสได้เดินทางมีโอกาสได้สอบเข้าแข่งขันสอบชิงทุนสอบอะไรต่างๆด้วยนะเนี่ย ชาวเมษนะคะความโชคดีกำลังมาสู่คุณแล้วคุณจะได้รับความโชคดีอะไรบางอย่างความโชคดีทางใจก็ได้ความสุขความสบายใจโชคดีทางทรัพย์สินเงินทองก็ได้โชคดีทาง ของมีค่าที่ดีต่อใจได้รับรางวัลได้อะไรเข้ามาแบบนี้ค่ะดีจังเลยชาวเมษรวมๆแล้วดีมากบางคน โอ้โหไพ่สองใบนี้โดดเด่นเรื่องความรักเมื่อกี้คนโสดนะคนโสดดูเหมือนหวงแหนความโสดนะคะทีนี้ถ้าสองใบนี้สรุปออกมาแบบนี้เนี่ยไอ้ใบที่มันวุ่นวายวุ่นวายตรงนี้เนี่ยผู้อ่านขอตีความเพิ่มแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นชาวโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนเข้ามามากหน้าหลายตาจนคุณเลือกไม่ได้เลยคนที่จะไปต่างประเทศคุณจะได้พบรักกับชาวต่างชาติเป็นความรักที่ไม่ได้มาเล่นๆนะถ้าได้เจอแล้วนี่คือรักแบบเขาชอบเราจริงๆอะพฤศจิกายนไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายอะไรเลยนะคะค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนชีวิตเราฟื้นตัวกลับขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเรื่องงานไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายไพ่ที่ร้ายๆแรงๆไม่ออกมาเลย Tower Death 10 ดาบ 9 ดาบ 8 ดาบอะไรที่มันอึนๆอะไรที่มันอึดอัดอะไรที่มันแบบดูร้อนรนทุรนทุรายเงี้ยไม่มีเลยสักใบนะคะมีแค่อารมณ์คิดมากเบาๆเรื่องเงินบ้างเล็กน้อยแต่คุณก็มีเงินเข้ามา support อยู่ดีสรุปรวมชาวเมษพฤศจิกายนนี้ค่อนข้างโอเคเลยเรื่องสุขภาพก็รู้สึกจะดีขึ้นจะแข็งแรงขึ้นไม่ต้องกังวลหรือคิดมากจนเกินไปคุณจะต้องรู้จักปรับสมดุลจิตใจและร่างกายอย่างที่บอกนะเรื่องสุขภาพบางทีมันทรุดได้จากความคิดของเรานะต้องพยายามอย่าคิดมากนะคะเนี่ย พยายามทำจิตใจให้สงบ แล้วก็อยู่บนทางสายกลาง แล้วก็ควบคุมอารมณ์สมดุลของจิตใจของตัวเอง ความคิดของตัวเองให้ได้ สุขภาพของคุณจะดีขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยสุขภาพของคุณจะดีขึ้น คุณจะได้พบหมอ คุณจะได้ยาที่ดี ได้แพทย์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นแผนปัจจุบันแผนโบราณอะไร ก็จะเจอแพทย์ที่มีความรู้มีประสบการณ์ เจอแพทย์ที่เก่ง แม้ว่าจะเป็นแพทย์หนุ่ม แต่ก็เป็นหนุ่มที่เก่ง สรุปรวมแล้วเนี่ย ผู้อ่านขอให้คะแนนได้ไหมขอให้ไปเลย 85 คะแนนจากเต็ม100นะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษเดือนพฤศจิกายน 2564 ฟังแล้วก็ชุ่มฉ่ำหัวใจแทนชาวเมษเหมือนกันนะเนี่ย ขอให้ทุกคนโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคำทำนายถูกใจไม่ถูกใจไงผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย กดไลค์ก็ได้ไม่ไลค์ก็ได้แชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้ไม่เป็นไร ขอแค่เข้ามาดูก็โอเค ดีใจมากแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปกันละกันคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ